สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาดูที่มาของสำนวนนะครับสำนวนได้ทีขี่แพะไล่ ทำไมต้องขี่แพะด้วยนะครับแล้วมันมาจากไหนนะครับสำนวนนี้โดยความหมายของสำนวนนี้ก็คือซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพลี่ยงพล้ำนะครับหนังสือเก็บตกกรุงสยามของคุณอเนกนาวิกมูลนะครับได้เล่าไว้ว่าสำนวนได้ทีขี่แพะไล่เนี่ยนะครับมาจากนิทานเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง อยู่ในหนังสือที่ชนะการประกวดแบบเรียนครั้งที่ 6 ในปีพ.ศ. 2495 นะครับเรียบเรียงโดยอาจารย์เจือสตะเวทินพิมพ์เผยแพร่ในปี 2497 โดยนิทานเรื่องนี้นะครับที่เป็นที่มาของสำนวนได้ทีขี่แพะไล่เนี่ยเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับคือนิทานเขาก็จะบอกว่ามีกระต่ายตัวหนึ่งนะกระต่ายตัวเนี้ยมีขาข้างเดียวนะครับมีขาข้างเดียวเนาะก็เป็นกระต่ายขาเป๋นั่นแหละเราก็อาศัยอยู่ในป่าใกล้กับลำธารนะครับไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยสะดวกครับเดินเหินอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับวันหนึ่งก็ไปเจอแพะตาบอดมากินน้ำที่ลำธารกระต่ายเนี่ยก็อยากจะใช้แพะให้เป็นประโยชน์นะครับจึงพูดจาหวานล้อมนะครับชวนให้เจ้าแพะเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าข้อแม้ถ้าจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยต้องให้กระต่ายขี่หลังนะครับเพื่อที่จะให้กระต่ายเนี่ยนำทางให้วันหนึ่งเจ้ากระต่ายเนี่ยก็ขี่แพะเดินมาพบกับช้างร้องครวญครางอยู่นะครับก็สอบถามก็พบว่ากำลังจะถูกเสือกินแต่ว่าช้างเนี่ยขอกลับมาบอกลูกตนเองซะก่อนนะครับว่าเสือจะกินนะครับแล้วค่อยกลับไปให้เสือกิน ช้างก็เลยร้องไห้เสียใจอยู่นะครับกระต่ายเนี่ยก็เลยคิดช่วยนะครับบอกให้ช้างเนี่ยแกล้งทำเป็นนอนตายสิแล้วกระต่ายเนี่ยจะทำท่าทางเนี่ยทำเป็นกินช้างอยู่นะครับพอเสือผ่านมาเห็นกระต่ายกินช้างอยู่นะครับก็แปลกใจนะครับเสือจึงทวงช้างนะครับทวงช้างว่าเอ๊ะกระต่ายมากินได้ยังไงเนี่ยช้างบอกว่าจะให้เสือกินนะครับแต่ว่ากระต่ายนี่ก็ไม่ให้นะครับไม่ยอมนะครับแถมไม่พอนะครับยังทำท่าโกรธเสือขึ้นมาอีกนะครับก็กระโดดขึ้นขี่หลังแพะขู่เสือด้วยเสียงอันดังนะครับเสือก็ไม่รู้ว่าเป็นเสืออะไรนะเสือป๊อตหรือเปล่านะครับเสือขวัญอ่อนนะครับตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไปเลยนะครับเห็นกระต่ายขู่ด้วยเสียงอันดังนะใครเคยได้ยินเสียงกระต่ายขู่นะก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับมันเป็นเสียงยังไงนะเสียงกระต่ายขู่นะครับกระต่ายได้ทีนะเห็นเสือตกใจก็รีบขี่แพะไล่เลยนะครับ นะครับ อันนี้แหละครับเสือมันก็ยิ่งตกใจนะครับแล้วก็กระโดดหายไปเรื่องมันก็จบลงเท่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาของสำนวนได้ทีขี่แพะไล่นะครับเป็นที่มาที่แบบว่านะครับก็ติงตองดีนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ